จากนั้นก็ประเคนใหม่นะครับ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทสันตุอเสสโตสัมโพเทนะวุตระสเตอาท
ครับที่ท่านเห็นคุณพระขาวอยู่ข้างหน้า พระอาจารย์คือวัตถุมงคลนะครับบางคนถามว่าอะไรเป็นวัตถุมงคลนะครับ
วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังป สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปาทิตังตุมหังคิปะ เอสังธัมมังจะสังฆังจะอาทะเล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหะนะ พุทธังปูเชมะ อิพระเวดิกาสุวิทอภินันโท สี่พระประวเลศขันติทโล ห้าพระชาโน
อยากเข้าด้วย